จ้าพี่น้อง เราว่าเราสิเตลิดไปงานเลยเด้เนี่ย <laughs> เตยไปซื้อของกลับเข้ามาจ้า
แม่
เห็นแต่รถจอดอยู่
ป้าหนุ่ยบอกว่าถ้าพ่อมาชวนออกมา
บ่ทันนะลูก
นี่เอาน้ำมาใส่ด้วย
โอ้เราได้อีหยังแน่บุญนะจ้ะ
นี่ไง
โอ้ยเปล่าไทย
พี่เต้ย มันเป็นที่ใส่น้ำแข็งจริงๆพ่อใส่น้ำแข็งไง
อ่ะถามคนสวยดูตาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยว
เฮ้ยเว้ย
<laughs> สวัสดีค่ะไหมบ่เห็น
สวัสดีค่ะ
ใส่ เครื่องซักผ้าหน่อยจ้ะพี่น้องจ้า
เป็นทะเล ทะเลทะเล
เราได้เครื่องซักผ้าหน่อยมาให้ลูกเราเบิ่ง
ว้าว
นี่จ้ะ เอาค่ะ จำรถคันนี้ได้บ่พี่น้องจ้าเบิ่ง เราว่าเราสิบ่มาเราว่าสิเตลิดไปงานเลยบอกเลยบอกเราว่าเตลิดไปงานเลยเด้พี่น้อง เพราะบ่ต้องมาเรามันค่ำแล้ว เคลียร์ธุระเจ้าของให้แล้วแล้วจังค่อยเอาของมาลงบ้านก็ได้สนอก แต่ออกไปซื้อของกลับเข้ามาจังได๋ค่อยเห็นแต่รถเอ้าห้อยรถ เพราะว่าฝนมันตกไหมนะพี่น้องฝนมันตกไหมก็เลยเห็นห้อยรถ นั่นมันท้องมีด้วยมัน สำรวจแล้วป่ะ เบิ่งดูลูกตาลเขาสิเบิ่งอีหยัง อีหล่าให้หยังดอก
พ่อบอกให้เอามาเอาของหลังบอก
แต่อ่าอีหยังว่า ใส่แม่เบิ่งน้ำดู อึบโอ้ยได้หยังเนาะมาให้ลูก
เสื้อผ้า
ไหนแม่ดูสิ
ของของพ่อ
ไหนคะ อ๋อของของพ่อจ้า
ตามมาดู
อ๋อนี่ไงคะอ่าอ่าพี่เตยใส่ดูใส่พี่เตย ค่ะขอบพระคุณ ขอบคุณครับค่ะลูก เฮ็ดดีๆ ขอบคุณครับก้มหัวด้วยสิแม่สอนหลายครั้งแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณจ้า เอ่อ ฮอต หล่อเลยเพื่อนล่ะ
แม่ พี่มิวไม่ให้หนูนั่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อนเอามาฝากลูกเพื่อนเด้อ <laughs> ได้แล้วค่ะมาแล้วมาแล้วว่าแม่นแล้วสิไอ้นั่นนะพี่น้อง มื้อนี้อั่น บ่รู้ว่ามื้อนี้บ่ได้ตากเนื้อมาให้เด้อจ้าบ่ได้ตากเนื้อใส่อั่นรถมาอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาของลงแล้วเราก็จะได้อาบน้ำแต่งตัวไปงานแล้วจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับถุงมือและก็หมวกจากพี่สาวทั้ง ยู เอส เอ ค่ะ ได้รับแล้วพี่ก็หมอดเอามาให้แล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาไอ้นั่นมาให้คืนดูไอ้หม้อหุงข้าวน้อยผมถามอยู่ เพิ่นสิเข้ามาว่าสิเฮ็ดกินโอ้ยผม
โอ้ยได้ใส่เบิงใส่เบิงก็เอาเนาะจ้าพี่น้องจ้า เราเอามาใส่ใส่แขนให้เบิงจ้าพี่น้อง งามเนาะพี่น้องเนาะ
เด้ย
จ้า จ้า อันนี้ของอีหล่าใส่มือเราให้เมื่อคืนนี่เด้อจ้าพี่น้องจ้า
มึงเอาเรื่องเก่าของพ่อบ่
อันนี้อีหล่าใส่มือให้เราเมื่อคืนนี่ค่ะ
เอ้ยเอาเรื่องใด
กับพวงมาลัย แล้วก็นาฬิกาแล้วเอาฝ้าแวะเอามาให้ลูกก่อนจ้า แล้วเราจะได้อาบน้ำอาบท่าไป ไปงานเนาะจ้า เขาคลองแล้วก็เสียหายจ้ะโอ้เนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี อัน
มาแม่
น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี อีหล่าเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เมตตากับคำมวลเพชรบ้านแพง
ทำไมหนูไม่ได้มั่งอะพ่อ
นาฬิกางามเนาะ
ลืมกดตัวนี้
นาฬิกาสวยป่ะลูก
ตัวนี้มันจะดูด ดูดน้ำแข็งขึ้น
มันเย็นสุดเลย
อันนี้ใส่อันนี้ดูดน้ำแข็งคันบ่ได้กดตัวนี้น้ำแข็งจะบ่ขึ้น
ของพี่ ของพี่มิวตัวนั้นอยู่ในนาฬิกา
นั่นเห็นบ่เย็นบ่
เย็นขึ้นเยอะ
เอาไหน
หนูอยากเอาด้วย
เรื่องอะไรก็ได้ ลงมา
หนูทำไมหนูยังไม่ได้อะ
อันนี้อ่านเปล่า
อืม
อันนี้ใหม่
เรื่องอะไรก็ได้
เพื่อนเอา
นี่
ทำไมหนูไม่ได้อะ
ของเจ้ เพื่อนเอาของให้ลูกจ้ะของหนูได้เยอะลูก
แม่ทำไมหนูไม่ได้
หนูได้หนูได้
หนูไม่ได้หนูอยากได้นาฬิกา
บ่เห็น บ่เห็นเจ้าหรอกเถ่าเห็นแต่ลูก
หนูได้เสื้อผ้าแล้วไงคะ
เห็นแต่ลูกกับมือบ่เห็นคน
หนูไม่ได้นาฬิกา
เราแต่งตัวบ่สุภาพจ้ะพี่น้องจ้ะ
พ่อทำไมหนูไม่ได้นาฬิกามั่ง
เดี๋ยวแม่ก็คืนให้พ่อจ้ะแม่พ่อเอามาใส่ให้แม่เฉยๆแม่ดูว่ามันสวย
โอ้ไปอาบน้ำถอดเด้อ
ไหนของแม่
สวยค่ะ
ถอดไปมัน
สวยปะ
ไปมันก็เสีย
สวย
เออสวยปะเดี๋ยวนี้สวยมากเลย เนี่ยพี่มิวอยาก อุ้ยสวย
แม่กับพี่ตัว กับพี่มือหนูได้หนูไม่
หนูได้เครื่องซักผ้าแล้วไง
ไหนของพี่มิวพี่มิวอันไหนคะ
ได้เครื่องซักผ้าแล้วไง
พ่อทำไมหนูไม่ได้นาฬิกามั่ง
พี่มิวสวัสดีครับก่อน ฉันทายอันนี้ก็หัวขาดหัวเกินสวัสดีครับน้องเต้ย
ยังไม่ได้นาฬิกามั่งเลย
สวัสดีครับ
อ่าเดินน้องเต้ยในนาฬิกา โอ้ขอบคุณ ขอบคุณ
หนูอยากได้นาฬิกามั่งบ่
อ่าพี่ผู้ที่เพื่อน <laughs> มอบนาฬิกาให้พี่คำ มอดด้วยจ้าขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วอันนี้เราเอามาให้เตยใส่เบิ้งซื้อๆแล้วพี่น้องเด้อ
หนู
สวยเนาะจ้ะสวยเนาะ
ลองใส่ ลองใส่ดูเฉยลองใส่
อาศัยใส่ของเพิ่นเบิ่งซื่อๆดอกจ้ะ
ลองใส่
เดี๋ยวจะได้คืนแล้ว
อันนี้ลองไปกินไงเบิดว่าใช่ปะ
จ้าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงต้นใหญ่อยู่เถา
ใหญ่ไม่หลายดอก
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงขอบคุณ เอฟ ซี น้องฮักแพงขอบคุณ เอฟ ซี อ่ะน้องสู่สายใย เอฟ ซี น้องออมแอมน้องปอมแปมแล้วก็ เอฟ ซี น้องมะนะ เอฟ ซี ของบ้านฮักทุกๆบ้าน ทั่วโลกเนาะจ้าแล้วก็ เอฟ ซี ของศิลปินทุกๆท่านในวงเนาะค่ะที่เอ่ยชื่อบ่เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ อ่าแล้วก็ เอฟ ซี ของช่อง YouTube ทุกๆช่อง ช่องพอยุทธแม่ติงช่องน้องอังเปาช่องบ้าวตุ้ยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทุกๆช่องของ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็ที่ลืมบ่ได้ที่เปิดโอกาสมอบโอกาสดีๆให้กับครอบครัวของคำมวลค่ะขอบคุณบอโจซ้อนูดยาสุภาพปามนาดค่ะ ขอบพระคุณหลายๆขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะและก็ขอบคุณน้าชูที่คอยแนะนำการสร้าง YouTube ค่ะ ฝากช่องต้าวลูกตาล channel ช่องยายหนุ่ยหัวล้านช่องน้าชู channel แล้วก็ช่องกมลทิพย์ channel อ๋อแถมอีกช่องนึงจ้าจลัดสีพาเที่ยวน้ำเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆค่ะพบพ้อกันคลิปใหม่จ้ะสวัสดีค่ะ
ว่าเดือนกว่ากลับมาป้าต้นไม้ใหญ่ปานนี้สิสูซั่นดอก
เอา ให้ทายน้ำแน่ช่องเต้าลูกตาล
ก็บ่แม่นว่าเดือนกว่าก็คือมาอยู่ดอกแต่บ่ได้สังเกตปานใดอันที่ว่าแวบๆมาช่วงนั้น
อ่า ช่องเต้าลูกตาล เอา ต้นนั่นมุมนั่นเป็นโฮมแล้วเถอะ
อิหยัง
ยืนอยู่กับยายนุ่ยน่ะ
เออ
ไอ้ไอ้นี่แหละอันอันพยุงนี่แหละ
ต้นนั้น
ต้นนี้บ่
พยุง
แมนเป็นโฮมเลยนั่นน่ะอยู่หัวมุมน่ะ
น้ำพี่น้องน้ำ เออมาทำกันน้ำทำแบบนี้
มาคำกับน้ำคำนี่แหละเอา
เออเบิ่งแบบมืดมืดค่ำค่ำนี่ละคนกันยังมืด <coughs> ยังย่างไปอันมองต้นไม้พี่น้องเอ๊ะ
พี่น้อง อันแสงไฟสวยอันเหลืองๆทั้งนั้นน่ะ ถนนซีเลนเด้อจ้ะถนนซีเลนเด้อพี่น้อง
แปดรอบแบบเนี่ย
ต้นละบอกอยู่ห้อง
เปิดแปดรอบเขาไปเห็นหงแล้ว
เอาเปิดแฟลชมังไหนยาย
จักหน่อยรถมาก็ได้ส้นได้อยู่นี่ตั่ว
อ๋อนี่เด้
อืม
เอาเปิดเป็นอยู่ด้วยเนี่ย
อืมเปิดเป็นจ้ะ
เดี๋ยวเป็นโฮมเดี๋ยวเจ้าเบิ่งเปียงพุ่นน่ะ
เคย ให้เขาเฮ็ดอันนั้นแล้วค่อยสบายใจเด้นี่
อันไหน ไหน
เออสบายใจแล้วโอ้สบายใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปยังคำมวลเราสบายใจแล้วเราย่านเฮียนเราหมู เราย่านลูกเต้าเราบ่มีหม่องอยู่
ก็ใครแน่ละละ
อืม
อืม
อ่ามันป่วยตั่ว
แม่นแม่นอยู่ว่างใดน่ะมันโยกยาย
โอ้
มันโยกแบบล้มม้าแล้วก็โยกยุบยุบเลยตอนนี้เราขึ้นไปโยกเบิ่งแล้ว
ขึ้นแล้วทีเดียวเนี่ย
เราคือแม่นแม่นแล้วบันไดขึ้นไปไปโยกเบิ่งแล้ว
โอ้เนาะ
อืม มันบ่เฮ็ดมุมไว้มันสิอยู่จั่งใดพายุมาแรงแรง บ้านเรือนไทยหมู่อยู่โคราช เรื่องแข็งแรงปานใดยังบ่เหลือ
ของพี่ชาติอะเนาะ อันนี้อภินันทนาการจากชอชนะศักดิ์เด้พี่น้องจ๋า ทั้งหลังคาทั้งหลังคาทั้งสุยางทั้งเหล็ก ทุกยิ่งทุกอย่างจ้ะจากชอธนศักดิ์ของ
ต่อมาเพื่อ เกิดชาติที่โคราช
โคราชจ้ะชอชนะศักดิ์ของเพื่อน
ก็ได้เอาอย่างนั้นบาน
หมู่ของพี่
เอา มา
พี่หมอดเนาะจ้ะ ที่ไปลื้อถอนลื้อหยังออกมาแล้วจ้ะ แล้ววันนี้เพิ่นก็เลย ใส่รถหกล้อใส่หยังเอามาส่งค่ะก็เลยได้เฮ็ดหม่องอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ จากชอชนะศักดิ์โคราชเนาะจ้ะ
เริ่มต้นใหม่กับ สาวน้อย โตที่ยังกัน มาตอนนี้ก็บ่แม่นว่าสิรวยแต่ว่าก็ถามว่าดีขึ้นตรงที่ว่าเออเราก็ยัง ได้พอให้ส่งบ้านส่งเรือนให้ลูกให้เต้าได้กินขนมนมเนยแค่นั้น กับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเมตตาให้พวกมาหลอกมาไล่มาจากต่างประเทศคือของฝากของต้อนบ่ว่าสินาฬิกาบ่ว่าจะเสื้อผ้า รองเท้า
เจ้าขาวขึ้นบ่เนี่ย
โอ้ย
ขาว
แล้วว่าเจ้าขาวขึ้นบ่
อืมขาวแล้วขาวขึ้นนั่น
หน้าเจ้าคือขาวขึ้นจ้ะเนี่ย
อืม
มันมันมันเอาอันหอยแครงเก่าให้ผสมอยู่
นี่เน่าอ่ะน้อยนี่ก็เน่าอันเตะ
บัดยามซื้อมันคือแดงไผบ่ไผแว่ดีอยู่บัดยามตักมาให้คือเป็นแนวนี้วะ
เป็นแนวใดแนวสีแหล่ๆดำๆเจ้
เป็นแนวเน่าๆ
เป็นคือจังแบบหินๆอยู่ในดังนี่นะ มึงดู
โอ้
โอ้เป็นลวกสุก
บ่แม่นยายมันมันนั่น
ไม่ใช่ก็คล้ายๆกับว่า
มันเน่าได้เป็นขี้โคลนเป็นขี้โคลนด้านไหนจ้ะ
เจ้
นี่แหละก็ช่างช่างเนี่ยแม่ค้าเอาเปรียบลูกค้าเนี่ยประเภทว่า หน่วยใหญ่ๆนี่ตั้งไว้ทั้งหน้าโคหมูเคมีทองกำปั้นนี่ดอก
เอากองไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปใช้ต้นไม้
เฮาเห็นเฮาก็ล่วงใส่หลนน้องหนูหน่วยใหญ่แท้ว่าซั่น
อืม
อันนี้
โลหนึ่งสองโลว่าซั่นไปตักเอาแต่หน่วยเท่าอันนิ้วก้อยไหมให้ไหมเฮาก็ว่าโอ้มันคือเป็นจังซี่เอาไว้ขายให้ผู้ใดซั่นเนี่ยอันหน่วยใหญ่ๆน่ะ
ของเจ้าไปน้ำด้วยเนี่ยของเจ้า
เออเพิ่นเอาเพิ่นเอาไว้จะกินเอง
คือบ่เข้า ให้มันเข้ากันคือไม่เอาเปรียบบริโภคอะดีที่สุดแม่ค้า
อืม
หอยแครงนี่
อืม
เอาลูกเกี้ยงก็ข่อยบ่แม่นมายาย
จังซี่ล่ะ
ไม่เกี่ยงอ่ะเออ
ซื้อ ก็ว่าไข่แต่
บ่มีหัวพี่น้อง
มีแต่อัน
บอกหอยเราซื้อมาบ่มีหัว
แดงไผแหว่อยู่จังซี่เนาะมันอ้าปากเนาะเห็นแดงไผแหว่อยู่โอ้
อืม
เอาเอาเปิดเบิ่งไม้กันนะเถอะ
สดตัวนี่ว่าซั่น
แฟงพี่น้อง
บัดยามเขาตักให้แล้วมันคือเป็นจังซี่เนาะ
อืม
เออเอาไปใส่ต้นไม้พุ่นละ
เอออันนี้สดนี่ มันสิเป็นจังซี่
อืมโอ้นี่ติสุด
แสดงว่าเขาเอาของเก่าผสมของใหม่
อ๋อเดี๋ยว
ฮะ
ไปแล้วทองมีพุ่นอ่ะ
อันของใหม่จะเป็นแนวนี้ ก็บอกว่าอย่าลวกสุกเด้อสุกเด้อว่าซั่น
<laughs> เออเนาะ
อืม นี่ของเก่า
จมคือเก่าจ้าพี่น้องจ้ามาบ้านก็จมคือเก่าจ้า
อืม
บ่มักดอกผู้คนเอาเปรียบ
อืม
ผู้บริโภคเคยบอกเมียเขาตลอด
อืม
ขายของอย่าเอาเปรียบลูกค้า กำไรน้อยๆแต่อยู่นานๆเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้คือของของของเก่า
อื
หอยแครงเนี่ย
ม จ้ะ
กินเข้าไปออกดังกึ่งเลยว่ามันตีดากดมมา
<laughs>
อุ้ย
คุณอ่ะ
บ่สาวดอก
เออ
แต่ เอามัน
โอ้นี่ติกาแฟผู้สาวเพิ่น
โอ้สรุปว่า
เออนั่นแหละกัน
นี่ติกาแฟผู้สาวของเมียมีก็บ่กินเนาะ
เวลา
เออว่ากิน
เจ้าคือบ่มากินของข่อยเท่าโอ้โอ้
เอิ้น
เวลาคนมาซื้อเนี่ย
เอิ้นพี่ เดี๋ยวเด้อ
พยายามตักเอาของเก่าให้มากที่สุดเพื่อที่จะระบายของเก่าออก
อืม
เออ
แล้วเอาของเก่าไว้ถ้าขายไม่หมดจะได้ขายวันหลัง
โอ้ยอยากให้กินของข่อยเบิ่งเด้
อ่า
ฉลาดมาก
จะหลับ
อันนี้กาแฟลูกแมว
ยอมรับไม่เป็นไร กินได้อยู่
เอ้ย
แต่ว่ามีกลิ่นนิดนึง
กิน เออต้องกินต้อง
ออกดัง
แต่ว่า
จบแล้ว
พี่น้องออกดังหินเลย แต่ว่าช่างมันเถอะ
ว่าเจ้าอย่ามาทันเคลียร์กับข่อยได้เรื่องกาแฟนะ
เออ
เจ้ามาเคลียร์กับข่อยก่อนเรื่องกาแฟนะ
เอ็นพีเอ็นพี
อืมตายกู
หึ
เอ็นพี
อย่าเว้าเรื่องหอยให้เว้าเรื่องกาแฟก่อนหอยเอาไว้นั่นล่ะเน่าซ้ำมัน
เออ เอ็นพีคำมวณ
เอิ้นพี่เอาเตี่ย
เออเอ็นพี
โอ้ย
ยังที่กินกาแฟเมียน่ะ
อ้าวสรุปแล้วมันบ่มีของใหม่เลยตัวนี้
เออ
ฮะ
พี่น้องจ๋าเบิ่งดู เขาเอิ้นพี่คำเดียวพี่น้องจ๋าเบิ่ง เอามาหลอกแล้วว่าหวานโพดบัน
ภาษางามกะหวานธรรมดาหรอก
อืมเขาเอิ้นพี่พะนะเขาเอิ้นพี
แถมอันนี้ให้เนี่ย
่
โอ้ก็เตรียมกระจาด้ให้เราพี่น้อง
โอ เอามาให้โอ้ถึงว่าให้ลูกตาล
อืม
สองร้อยกว่าบาท
แก้วเดียวนั่น
เพิ่นแถม
โอ้
ไม่ยังมัน
<laughs> เดี๋ยวเอาออกจากกล้องนี่ไงของลูกที่เจ้าให้ลูกครั้งก่อนนะ ของเขา
หาข้าวกินรู้ไหมที่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วเนี่ยซื้ออันนี้มา
มีเขาแล้วพี่น้องอืม
นี่ได้กาแฟอันผู้สาวขายให้
โอ้กาแฟผู้สาวขาย
โอ้นี่
สามซองนี่สองร้อยกว่าบาท
ให้พี่น้อง
โอ้ขยอน
แถมอันนี้อีกหนึ่งว่าซั่น
ขยอนลูกสาวว่าพ่อซื้อมาฝากแม่โอ
เออ อื้ม
โอ้โอ้
ที่แรกซื้ออันเดียวพี่เอาสามอันสิจะได้อันนี้ว่าซั่นเออพี่ป๊าดว่าคืนพี่ตัวไหนวะ
อุ้ยเขาว่าพี่เดี๋ยว เพราะเขาว่าพี่
อืม
อืม
ดีใจหุ่มๆติล่ะ
สุดท้ายไม่ค่ะเมียคือเขาละอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ดอกเราเล่นว่าหัวไปสละพี่น้อง
ละ
ไปหาเขาวกินนะไปมีเขาวว่าเขาเจ้าไหมมา
มีค่ะแต่หงอุ๊ มีบอกเขาเจ้าเรือบ่ลูก
เอาถ้วยเอาจานไม่พอดูพ่อกินเขาวไปทำงานแล้วเด้อ
เออได้ยังกินข้าวแล้วบัดเนี่ย
ให้พ่อกินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้จะได้ยังมาล่ะ
เอาเอาแค่นั้นก่อนแค่นั้นก่อนนะจ่าเด้อคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนจ้ะ
แก้ว คน อ๋อ
เดินทางแล้ว
เข้าไปงานเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วพยายคำมวณไปแล้ว เดินทางปลอดภัยเด้อพยายคำมวณเลย
บ๊ายบาย ไปละ ไปค่ะคุณ
ไปแล้ว
โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ไหม โอ้
โอ้เราตา
ข่อยห่วงต้นไม้
เราตาดีก็เฮาพุ่นละ
ข่อยก็ห่วง
เออเรายังต้นไม้เราไปแล้วพี่น้องเราเฝ้าไรนุ่งผ้าขม่าขึ้นรถเด้อพี่น้อง เสียบ่เสียบ่ว่าเราสิบ่นุ่งผ้า เนาะพี่น้อง
เราไปส่งนั่นแหละ
เสีย ยายหนุ่ยมาบ่ทัน